ตอนนี้คิมอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะโซนเขาพระนะคะ ตอนนี้น้ำเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะนี่จะให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ อันนี้เป็นถนนนะคะ น้ำขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะนี่นะคะนี่ น้ำขึ้นมานี่เลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นถนนนะคะตรงนี้ น้ำขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ น้ำขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชม <coughs> กันต่อ น้ำเยอะมากๆเลยนะคะ ตาม ไปออกลูกที่ไหนเนี่ย <coughs> หาดาม ตุ๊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  ดาม ดามตุ๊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  <coughs> ไปออกลูกที่ไหนเนี่ย ขาว เอ้ย ขาว ขาวดามออกลูกแล้วเหรอลูกฮะดาม ดาม ดามออกลูกแล้วเหรอลูกฮะ <coughs> ขาวเอ้ยขาวขาวมาหาแม่ได้ไหมขาวมาหาแม่สิลูกเอ้ยขาวเร็วเร็วเร็วโอ้โหโดนกัดเหรอลูก ดามอยู่ไหนลูก อ๋อดามออก เออ ดามออกลูกอยู่ข้างอยู่ในนั้นเหรอลูกโอ้โห เอ้ยออกลูกกับลูกโอ้โห เออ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 นี่โอ้โห เออดีใจไหมลูกเออดีใจเลยลูกเออเออเออไหนแล้วออกลูกอยู่ตรงไหนแล้วฮะ เออเดี๋ยว พาแม่ไปดูที่ลูก ฮะ เออเออดามลูกแม่แล้วดีใจไหมลูก เออเฮ้ยดามนี่นี่นี่ดามคลอดลูกก็เหรอดูดิคลอดลูกก็เหรอไหนไหนดิ ไหนไหนดูดิโอ้โหคลอดลูกแล้ว ไหนแล้วลูกอยู่ในนู้นเหรอ เออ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 เดี๋ยวแม่พาไป คลอดลูกแล้วลูก อะไรลูกเอ้ย ปะ คลอดลูกแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูลูกมันนะนี่ลูกมันอยู่ในป่าอ้อยนี้นะคะนี่ดูนี่นี่นี่ดูนี่ดำดำ ตามแม่นะลูกแม่มาหาแล้วลูกเฮ้ย ขาวขาไปไรโดนใครกัดแล้วน่ะ ไปไปแล้วไปโอ้โหเดี๋ยวนี้น้องดำลูกแม่มีลูกแล้วเหรอ ไปดูสิ เอ้ยดำมาเหอะกินข้าวไหมลูกกินข้าวไหม ไป ไปเดี๋ยว ไปแล้วไปหา <coughs> เดี๋ยวแม่พา ไปแม่มีข้าวด้วยแม่มีข้าวด้วยเดี๋ยวข้าวมาให้กิน ไหนแล้วลูกอ่ะ ไปน้องดำเลย ไป อีดำคลอดลูกแล้วคลอดลูกในป่าอ้อยฝั่งขนูน เดี๋ยวจะไปดูลูกมันเดี๋ยวไปเอาข้าวมันด้วย มันเห็นครีมมันวิ่งข้ามน้ำมาเลย ลูกมันออกลูกอยู่ฝั่งขนุน ฝั่งป่าอ้อย เดี๋ยวเอาข้าวไปให้มันกิน โอ้ยจะไปดูลูกมันด้วยดูนี่ดูที่ ดีนะมันฉลาดมันไปหาป่าอ้อยคลอดลูก เอ้ยดามไปแล้วไปเดี๋ยวพาไปดูลูกเนาะ เอ้ยดีใจไง
ตอนนี้ของเจ้าของตัวดำ
นี่อีตัวนั้นขาวโดนแบบกัดนั่นเลย นี่ขาวอ่ะ นึกว่ามันจะหารังที่ ออกคลอดลูกไม่เป็นดีนะไปคลอดอีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ยอีดำอีดำอีดำเป็นแม่แล้วเป็นแม่หมาแล้วเนี่ยเฮ้ย เป็นแม่หมาแล้วเนี่ยลูก อีแดงจะห้าวอะไรแล้วนะ ไป มันดุกันจังเลยเนาะ